อ้าววันนี้เราจะถ่ายวิดีโอ ให้ทุกคนได้เห็นด้วยในการสาธิตการนะอ้าว เชิญตัวแทนน้องนโมตบมือให้หน่อย ขึ้นทางนี้ลูกก้าวขาขึ้นเก้าอี้ก่อนขึ้นเก้าอี้ขึ้นไปบนโต๊ะเลยเอายืนกันยืนนโมยืนขึ้นเอาขออนุญาตถอดแมสก่อนไม่เป็นไรจะได้เห็นหน้านะครับถอดแมสก่อน แป๊บนึงนะ อย่าพึ่งนะครับ ไม่เสียวไม่เสียว ไม่บาดเสียว ใครเสียงดัง ใครเสียงดังอย่าบาป
น้องๆน่ารักที่สุดเลยค่ะ
พร้อมดูนะโมการนั่งมีทั้งหมด5ท่า5ท่าในการนั่งนะโมหันหน้ามาทางนี้เพื่อนจะได้เห็นนะครับหันข้างมา หันหน้าไปที่หน้าต่างหันข้างลูก นั่งท่าที่1ถอนขาขวามาข้างหลัง1มือวางไว้ข้างลำตัวเหมือนเดิมนะครับท่าที่1นะครับ2คุกเข่าลงเห็นไหมมือข้างลำตัว น้องมีนดูนะท่าที่2ท่าที่3เข่าชิดเห็นไหมครับเข่าชิดท่าที่4นั่งลง ท่าที่5มือวางไว้ที่หน้าขามีทั้งหมด5ท่า เห็นไหมใครทำแบบนโมเป็นบ้าง อย่ายกมืออย่างเดียวนะต้องทำให้เป็นด้วยต่อไปการกราบ อัญชลีพนมมือตรงกลางระหว่างอก อัญชลีคือพนมมือ วันทาคือก้มศีรษะลงกับไหล่ลงอภิวาทคือกราบแบมือก้นอย่ากระดกก้มลงนิดนึงนี่อภิวาท คำที่หนึ่งพูดว่าพุทโธเมนาโถ อัญชลีพนมมือเห็นไหมครับวันทา อภิวาทครั้งที่สองธัมโมเมนาโถ อัญชลี วันทา อภิวาทครั้งที่สามสังโฆเมนาโถ อัญชลี วันทาแล้วท่าสุดท้ายอัญชลีตรงกลางระหว่างอก เยี่ยมมากตบมือให้นโมหน่อยครับ ไม่หลุดเหรอ นโมหลุดเหรอแป๊บนึงนะ ต่อไปทีนี้นั่งพับเพียบนโมนั่งพับเพียบครับ เนี่ยนั่งพับเพียบขา วางไว้อย่างมือขวาคือฝั่งนี้หงายที่เข่าซ้ายมือขวาประกบ พับเพียบ เห็นไหม ท่านี้กราบพระอาจารย์ต้นก็ได้กราบคุณครูก็ได้ หัวหน้าก็จะบอกว่านักเรียนทั้งหมดกราบนักเรียนทั้งหมดพนมมือขึ้นการกราบแบบท่าพับเพียบไม่ต้องแบมือนะครับนักเรียนกราบไม่ต้องแบมือเห็นไหมสวยไหมสวยเก็บมือ วางที่ตักเข่าเหมือนเดิม หงาย ตบมือให้นโมหน่อยครับ เยี่ยมมากอ้าวต่อไป เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเพิ่งลงโลกเดี๋ยวเราจะฝึกกายคตาสติ ตาม ทีวี โอเคไหมเอา